สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ปานีมีเมตตาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์อาคมพรหมศรีนาคครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาเปิดกรุพระเครื่องเมืองมหาเศรษฐีนะคะ ของด็อกเตอร์เอกับด็อกเตอร์พลังจิตนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ
ครับ
ได้รับชมเป็นวิทยาทานนะคะ ไปตื่นเต้นกันเลยนะคะ
ครับ
กับเหรียญแรกนะคะ
วันนี้มีเหรียญอะไรมา
ค่ะ ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รุ่นแรกนะคะ ปีสองสี่หกหกนะคะค่ะ หลวงปู่ศุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะคะ เจ้าสำนักทางพุทธาคมอันยิ่งใหญ่นะคะ แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา พระอาจารย์ทางพุทธาคมรูปแรกของสมเด็จของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ วัตถุมงคลของท่านล้วนแต่เป็นที่เคารพศรัทธาและเป็นที่นิยมสะสมทั้งสิ้นนะคะ สำหรับเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ศุขรุ่นแรกปีสองสี่หกหกนะคะ นับเป็นเหรียญที่มีค่านิยมสูงด้วยพุทธลักษณะอันงดงาม พุทธคุณที่เป็นปรากฏและยังเป็นเหรียญเพียงรุ่นเดียวที่มีรูปเหมือนของหลวงปู่ศุข เป็นหนึ่งในห้าเหรียญยอดนิยมที่หาดูได้ยากยิ่งในปัจจุบันนะคะค่ะ ลักษณะเหรียญนะคะ เป็นเหรียญปั๊มรูปไข่นะคะ ห่วงเชื่อมพิมพ์ด้านหน้า มีเพียงหนึ่งพิมพ์ ขอบเหรียญโดยรอบยกเป็นเส้นลวดนูนสองชั้น ชั้นนอกหนาชั้นในเรียวเล็กตรงกลางเป็นรูปจำลองของหลวงปู่ศุข นั่งเต็มองค์แบบสะดุ้งกลับ ครองผ้ารัดประคตอยู่เหนืออาสนะลายผ้า รองรับด้วยรูปโบหางแซงแซว ระบุพศที่สร้างไว้อย่างชัดเจนคือ สองสี่หกหก นะคะ ด้านบนโดยรอบมีอักษรภาษาไทยจารึกสมณศักดิ์และชื่อวัดอย่างชัดเจนว่า พระครูวิมลคุณากรวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ชัดไหมคะ
ชัดเจนมากเลยครับ
ด้านข้างของรูปเหมือนทั้งสองข้างมีอักษรขอมนะคะ ตัวอุขึ้นอุลงนะคะ พิมพ์ด้านหลังโดยโดยรอบยกเป็นเส้นลวดนูนสามเส้นนะคะ ระหว่างช่องว่างประดับด้วยเม็ดไข่ปลาลักษณะเป็นตุ่มนูน ตรงกลางทำเป็นยันสามหมายถึงพระไตรสรณคม ล้อมยันด้วยหัวใจธาตุคือนะมะอะอุนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นจุดนูนสาม สามเส้นใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ ด้านเป็นด้านบนนะคะ ด้านบนเป็นด้วยหัวใจธาตุคือนะมะอะอุ ด้านบนเป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์คือนะโมพุทธายะ ส่วนอักขระด้านล่างยันคืออายุวันโนสุขังพลังนะคะ โดยแบ่งแยกออกเป็นสี่พิมพ์นะคะ ได้แก่พิมพ์หลังไม่มีอุ เป็นพิมพ์นิยม หนึ่งในเบญจภาคีเหรียญพระสงฆ์ สอง พิมพ์หลังมีอุเล็ก คือจะมีอักษรขอมตัวอุเล็ก แทรกอยู่ตรงหน้านะ และหลังตัวยะสาม พิมพ์หลังมีอุใหญ่ เช่นเดียวกับพิมพ์ที่สอง แต่ตัวอุจะใหญ่กว่านะคะ แล้วก็สี่พิมพ์หลังอุ และมีดาวนะคะ พุทธคุณนะคะ ครอบจักรวาลนะคะ โดยเฉพาะแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะคะ ชัดเจนใช่ไหมคะ
สวยงามมากครับ
เป็นเนื้อเงินนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะค่ะ และสำหรับนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผงขมิ้น ผงขมิ้นชันนะคะ ผสมผงแตงกวาและผงขิงนะคะ ตาเมืองมหาเศรษฐีของด็อกเตอร์เอพลังจิตนะคะ จดอย.ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะ นี่นะคะ กระปุกแบบนี้นะคะหนึ่งกระปุกนี้นะคะ จะมีหนึ่งร้อยแคปซูลนะคะ แล้วก็ในกระปุกจะเป็นเม็ดแคปซูลสีทองแบบนี้นะคะ ค่ะ หนึ่งแคปซูลนะคะ จะหนัก หกร้อย มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็จดอย.ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะ ค่ะ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ โทรติดต่อกันมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ของท่านด็อกเตอร์เอพลังจิตนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 นะคะ แล้วก็เบอร์ของด็อกเตอร์อ้อพลังจิตนะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะร่วมสร้างเมืองมหาเศรษฐีชัยนาทนะคะค่ะ ต่อไปเราไปดูเหรียญที่สองกันเลยนะคะ ให้ตื่นเต้นเล่นกันต่อนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ เหรียญที่สอง เหรียญอะไร ค่ะ เหรียญที่สองนะคะ เหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดบางปะกอกรุ่นแรกนะคะ ปีสองสี่แปดสามนะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อพิงวัดบางปะกอกปีสองสี่แปดสามนะคะเนื้อเงินนะคะ พระครูวิสุทธิศรีลาจารย์หรือหลวงพ่อพิงวัดบางปะกอกธนบุรีนะคะหนึ่งในพระเกจิผู้ทรงพุทธาคมเป็นเลิศมีชื่อเสียงโด่งดังในยุคสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สองและไม่ว่าพิธีพุทธาภิเษกใดๆจะมีชื่อท่านร่วมด้วยเสมอนะคะ ท่านมีความตั้งใจศึกษาร่ำเรียนนะคะทางด้านคันธธุระวิปัสสนาธุระและเคร่งครัดในพระธรรมวินัยจนเป็นที่กล่าวขานนะคะท่านชอบออกธุดงควัตรไปตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรเพื่อหาความวิเวกและฝึกวิปัสสนากรรมฐานและยังได้ศึกษาวิทยาอาคมจากพระอาจารย์หลายสำนักจนเชี่ยวชาญแตกฉานนะคะทั้งด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมรวมถึงวิชาแพทย์แผนโบราณกล่าวกันว่าท่านได้เคยศึกษาร่วมสำนักกับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกด้วยนะคะ และเป็นหนึ่งในพระอาจารย์ของพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ทรงเคารพศรัทธาถึงกับให้พระพระโอรสมาบวชเป็นสามเณรอยู่กับหลวงพ่อที่วัดบางปะกอกถึงสามองค์นะคะนอกจากนี้ในการพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลสำคัญสำคัญในสมัยนั้นนะคะท่านก็จะได้รับการนิมนต์ไปเข้าทำพิธีพุทธาภิเษก เข้าพิธีปลุกเสกด้วยทุกครั้งแม้กระทั่งสมเด็จพระสังฆราชแพรแห่งวัดสุทัศน์เทพวรารามยังนิมนต์ท่านมาร่วมปลุกเสกในงานวัดสุทัศน์เป็นประจำหลวงพ่อพิงสร้างวัตถุมงคลมากมายหลายชนิดทั้งพระเครื่องเหรียญ และเครื่องรางของขลังอาทิพระผงใบลานลูกอมเนื้อผงตะกรุดผ้ายันเป็นต้นนะคะเพื่อแจกจ่ายแก่ศิษยานุศิษย์และผู้มาขอซึ่งได้สร้างชื่อเสียงอย่างมากในคราวเกิดสงครามอินโดจีนจึงล้วนเป็นที่แสวงหาและนิยมสะสมนะคะสืบมานะคะจนปัจจุบันนี้นะคะโดยเฉพาะนะคะเหรียญรูปเหมือนปีสองสี่แปดสามซึ่งนับเป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหาดูได้ยากมากนะคะ ลักษณะเหรียญนะคะก็จะเป็นรูปไข่นะคะ ยกขอบหน้าหลังพิมพ์ด้านหน้าตรงกลางรูปเหมือนหลวงพ่อเต็มองค์ นั่งเหนืออาสนะฐานสิงห์สองข้างจารึกอักษรไทยว่าพระครูวิสุทธิศิลาจารย์วงเล็บนะคะพริ้งนะคะ ล่างสุดเป็นปีที่สร้างพศสองสี่แปดสาม ใช่ไหมคะเห็นชัดไหมคะ
ใช่เห็นชัดมากเลยครับ
ค่ะ ส่วนพิมพ์ด้านหลังนะคะด้านหลังตรงกลางจะเป็นพระพุทธรูปนั่งแสดงปางปางมารวิชัยเหนืออาสนะฐานบัวด้านบนเป็นอักษรขอมอักขระขอมนะคะอ่านว่านะโมพุทธายะ พิมพ์ด้านหลังยังแบ่งออกเป็นสามพิมพ์นะคะสังเกตที่พระพักตร์ของพระพุทธรูปค่ะ คือพิมพ์หน้าใหญ่เกศเปลวเพลิงพิมพ์หน้ากลางเกศตุ้ม และพิมพ์หน้าเล็กเกศแหลมนะคะ พุทธคุณนะคะ เด่น เด่นด้าน เด่นด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยมนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็หายากนะคะ
เนื้อเงิน
เนื้อเงิน
เงา วาบแสบตา
ค่ะ
สะท้อนแสงมากเลย
เงาคมชัดเจนนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวัตถุมงคลนะคะ ที่จัดจำหน่ายอยู่ที่ไปรษณีย์นะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะ ที่เมตตาจัดจำหน่ายวัตถุมงคลให้ด็อกเตอร์เอพลังจิต มาเป็นเวลา สิบสอง ปีแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ สามารถเดินเข้าไปที่ทำการไปรษณีย์นะคะ ไปที่ตู้วัตถุมงคลถามหาเหรียญกุมภัณฑ์สามรุ่นนะคะ ที่จัดจำหน่ายที่ไปรษณีย์นะคะ ด็อกเตอร์เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ปลุกเสกเดี่ยวทุกชนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่เหรียญเท้ากุมภัณฑ์มหาเศรษฐีรุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกนี่จะหายากมากนะคะ ลองไปตามดูกันนะคะที่ไปรษณีย์นะคะ ใกล้ๆบ้านค่ะ เหรียญเท้ากุมภัณฑ์มหาเศรษฐีรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังเป็นยันมหาเศรษฐีนะคะ จดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ ราคา หนึ่งร้อยบาทนะคะ เหรียญที่สองนะคะ เป็นเหรียญเท้ากุมภัณฑ์มหาเศรษฐีนะคะ รุ่นที่สองค่ะ ด้านหลังเป็นยันจักรพรรดินะคะ จดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ค่ะ เหรียญที่สามนะคะ เป็นเหรียญเท้ากุมภัณฑ์นะคะ รุ่นสามนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นยันปลดหนี้นะคะ จดลิขสิทธิ์แล้วเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นผ้ายันท้าวกุมภัณฑ์มหาเศรษฐีนะคะ ค่ะ นี่ก็จดลิขสิทธิ์แล้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ผ้ายันนี้ก็หายากเหมือนกันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตะเพียนดูดซับนะคะ ตะเพียนดูดซับนะคะ มีห่วงในตัวนะคะ ด้านหน้ามีเลขศูนย์ถึงเลขเก้าไทยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นยันนะหน้าทองนะคะ จดลิขสิทธิ์แล้วเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นลูกแก้วมหาเศรษฐีนะคะ ลูกแก้วมหาเศรษฐีนะคะ จดเครื่องหมายการค้าแล้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ จะเป็น หนึ่งร้อยบาททุกชนิดเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ สามารถเดินเข้าไปในที่ทำการไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ถามพี่ๆพนักงานใจดีทุกท่านนะคะ ว่าวัตถุมงคลของอาจารย์เอตาทิพย์หรือว่าอาจารย์เอนะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเขาจะพาไปตรงตู้วัตถุมงคลน่ะนะคะ ส่วนวัตถุมงคลนะคะที่บ้านนะคะ ก็จะมีมีดหมอแก้กรรมนะคะ นี่มีดหมอแก้กรรม มีดหมอแก้กรรมนะคะ แล้วก็สักยันต์จักรพรรดินะคะ แล้วก็จะมีเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีเหรียญเท้ากุมพันธ์นะคะ รุ่นกรรมการนะคะ ด็อกเตอร์เอพลังจิตนะคะ สักยันต์ทุกเหรียญเป็นกรณีพิเศษเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อได้นะคะ ที่ด็อกเตอร์อ้อพลังจิตนะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง ค่ะ เข้าโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ค่ะ และสำหรับท่านใดที่อยากทราบประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับวัตถุมงคลของด็อกเตอร์เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์นะคะ เข้าไปได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ ดอท ดรเอพลังจิต ดอท คอม นะคะ พิมพ์คำว่า ด็อกเตอร์เอพลังจิตเป็นภาษาไทยนะคะ ค่ะ เรามาดูเหรียญที่สามกันดีกว่านะคะ เหรียญที่สาม อ่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักรุ่นแรก สองสี่แปดศูนย์ นะคะ ค่ะ หลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะคะ ทำเนียบแม่นยำในดวงชะตาโหราศาสตร์นะคะ วัดเกาะหลักนะคะ เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปนะคะ ด้วยความเคารพนับถือหลวงพ่อเปี่ยมนะคะ หรือนามสมณศักดิ์ว่าพระครูสุเมธีวรคุณนะคะ นิบุญสิริเขต ชนประเวศสังฆ สังฆวาหะ ตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งท่านมีความแม่นยำในการพยากรณ์ดวงชะตา และมีความเชี่ยวชาญในการบรรจุดวงชะตาโหราศาสตร์ลงในพระประจำวันของบุคคล เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของเจ้าของดวงชะตานะคะ ถึงขั้นเชื่อกันว่าการทำพิธีทางโหราศาสตร์ หากทำที่อื่นจะขลังน้อยกว่าทำที่โบสถ์วัดเกาะหลัก เพราะท่านได้สร้างเทวรูปประจำดาวนพเคราะห์ไว้ที่ลวดลายระหว่างเสาพระอุโบสถ โดยรอบและครบถ้วน การทำพิธีจึงเท่ากับอยู่ท่ามกลางทวยเทพประจำดาว ประจำดาวเคราะห์นะคะ ตามตำรับโดยแท้นะคะ ทั้งนี้นะคะ ผู้คนที่นับถือหลวงพ่อเปี่ยมไม่ใช่เพราะความเป็นโหราจารย์เท่านั้น ท่านยังให้ความอนุเคราะห์รักษาโรคด้วยสมุนไพร การอบรมคุณธรรม ความรู้ด้านช่างต่างๆอีกด้วย รวมไปถึงความเชื่อมั่นในพุทธคุณ ความขลังของพระเครื่องทุกชนิด โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกนี้นะคะ ท่านเป็นสุดยอดเกจิอาจารย์ที่ได้รับการนิมนต์เข้าพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องใหญ่ๆนะคะ เช่นร่วมปลุกเสกเหรียญพระแก้วมรกตในคราวฉลองกรุงนะคะ ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะคะ ก็ไปมาแล้วนะคะ แล้วก็หนึ่งในหนึ่งร้อยแปดเกจิที่ร่วมปลุกเสกพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนปี สองสี่แปดห้า นะคะ ส่วนเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ
เงินเงาใหม่
ค่ะ
มาก
ชัดเลยไหมคะ
ชัดคมมาก
คมชัดเลยใช่ไหมคะ ก็ส่วนใหญ่พระของด็อกเตอร์เอนะคะ จะเป็นพระเก่าเก็บนะคะ ไม่ผ่านการใช้งานนะคะ องค์พระก็เลยจะสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ต่อไปด็อกเตอร์เอพลังจิตกับด็อกเตอร์พลังจิตนะคะ จะทำพิพิธภัณฑ์พระเครื่องเมืองมหาเศรษฐีชัยนาทนะคะ และจะเปิดสถาบันสุขภาพพลังจิตเมืองมหาเศรษฐีโรงทานชัยนาท ตั้งอยู่ในโฉนดที่ดินของด็อกเตอร์เอกับด็อกเตอร์พลังจิตนะคะ สิบเอ็ด ไร่กว่าๆนะคะ เพื่อแก้กรรมให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ประชาชนทุกเชื้อชาติศาสนาฟรีนะคะ มีโรงทานฟรีนะคะ โดยจะจัดตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ ค่ะ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกเชื้อชาติศาสนานะคะ ที่ต้องการจะดูหมอนะคะ ต้องการลงนะหน้าทองนะคะ ที่หน้าผาก ต้องการสักยันต์มหาเศรษฐี สักยันต์เงินล้านนะคะ หรือท่านที่เชื่อว่าตัวเองป่วยจากเจ้ากรรมนายเวร โดยใส่โดนไสยศาสตร์ ภูตผีปีศาจ โดนน้ำมันพราย หรือว่าอาถรรพ์ต่างๆนะคะ สามารถมาหาด็อกเตอร์เอพลังจิตนะคะ แล้วก็อาจารย์อาคมนะคะ แล้วก็ดิฉันอาจารย์ปานีนะคะ
ครับ
พวกเรานะคะยินดีนะคะที่จะช่วยฟรีที่บ้านนะคะค่ะตรงข้ามบิ๊กซีแจ้งวัฒนะนะคะ
ใช่ครับ
แต่ต้องโทรนัดล่วงหน้าก่อนนะคะ ที่เบอร์ของด็อกเตอร์อ้อพลังจิตนะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง นะคะ เพราะว่าดอกเตอร์อ้อจะเป็นคนดูแลคิวของพวกเราทั้งหมดนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลบางส่วนจาก Google นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ดรเอพลังจิตกับดรอ้อพลังจิตนะคะ ที่มอบพระเครื่องทั้งหมดนี้นะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ และขอบารมีของพระเครื่องทั้งหมดนะคะ คุ้มครองพ่อแม่พี่น้องนะคะ ให้ร่ำรวยปลอดภัย สุขภาพดีและมีความสุขทุกคนนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ มีของมาฝากเป็นคาถาเงินล้น คาถาเงินล้าน และคาถาจักรพรรดินะครับ ที่ของสุปฐมที่เคยบอกอาจารย์เอให้ไว้นะครับ นะโมพรหมามะอะอุสุขโตนะโมพุทธายะ นะมามีมามหาลาภา ร่ำรวยปลอดภัย โรคภัยไม่มี
ค่ะ เป็นคาถาเงินล้นนะคะ ต่อไปคาถาเงินล้านค่ะ
สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหัตติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิรคูนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระทโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
ค่ะ นี่คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ แล้วก็คาถาจักรพรรดิค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะสหโตโสทายะ
ค่ะ
ก็ท่องกันไว้ได้ทุกวันนะครับ ทุกเวล่ำเวลา สรรพคุณพุทธคุณก็ถือว่ามีมากมายตามตำราครับ ตามผู้สวดมนต์ก็จะได้รับพรมหาศาลนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้ร่ำรวยมีความสุขกันทุกคนนะคะ แล้วกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ